สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบีมในช่อง บีม Busy Bag แล้วนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันค่ะว่าสถานการณ์โรคระบาดในประเทศของเราเนี่ยก็เข้าขั้นวิกฤตแล้วก็หนักมากจริงๆนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันเลย ฉะนั้นนะคะ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของทุกคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะ วันนี้นะคะบีมก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสมุนไพรจากปราชญาสมุนไพรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Cordyful ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Cordyful นะคะ ประกอบไปด้วยสารสกัดจากถั่งเช่า ผงโสม ผงปาเก็กเทียน ผงปักคี้ ผงฮ่วยซัว ผงโตตง ผงฮกเหล็ง ผงตังเสียม และผงเก๋ากี้ค่ะ เดี๋ยวบีมจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ข้างในกล่องเนี่ย ก็จะมาเป็นซองๆแบบนี้ นี่นะคะ มาในรูปแบบแคปซูลแบบนี้นะคะ สมุนไพรในรูปแบบแคปซูลเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยทานง่าย พกพาสะดวก ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องแหวะ ไม่ต้องอีนะคะ แล้วก็ไม่ขมด้วย สารสกัดที่บีมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มีสรรพคุณในการบำรุงไตและก็เสริมสร้างสารจำเป็นในไต ช่วยบำรุงลมปราณ ซึ่งลมปราณเนี่ยก็จะมีผลกับระบบไหลเวียนเลือด ช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า บำรุงในส่วนของสมรรถภาพนะคะ ช่วยในเรื่องการมีบุตรยากค่ะ โดยขนาดรับประทานของตัว Cordyful นะคะ จะอยู่ที่วันละสี่แคปซูลต่อวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยค่ะ บีมก็จะแบ่งรับประทานเป็นช่วงเช้า กลางวัน เย็น แล้วก็ก่อนนอนนะคะ คำเตือนนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีผลต่อการป้องกันหรือรักษาโรค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรนะคะ ก็ดีต่อทุกเพศทุกวัยค่ะ บีมก็จะส่งต่อ Cordyful นะคะ ให้น้องชายของบีมกินนะคะ น้องชายของบีมเนี่ยก็กำลังอยู่ในวัยเรียนเป็นนักศึกษานะคะ
Cordyful นักศึกษาแบบผมก็ทานได้ครับ
ปราชญาสมุนไพรจีน สามารถสั่งซื้อสอบถามและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ปรัชญาเฮิร์บ ดอท คอม หรือร้านตำรับไทย Facebook ปราชญาเฮิร์บออนไลน์ช็อป ปราชญาผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีน Shopee และ Lazada ปราชญาเฮิร์บ